เอาละค่ะก็ปล่อยตัวยกที่3นะคะมวยคู่เอก ช่องพายทีวีค่ะ ฝ่ายแดงปานเทพ VK เขาใหญ่ วันนี้ก็โคจรมาเจอกับพลายพยัคฆ์ ส.สมหมายต่างศึกต่างสายนะคะคู่นี้ค่ะไปชมต่อกันยกที่3ค่ะ ตอนนี้ฝ่ายแดงก็นำอยู่2ช่วงตัวค่ะ โอ้ยน็อกแล้ว นับนะคะไม่น็อก ชกได้ชกได้ค่ะ ไปต่อค่ะ ไหวไม่ไหว รอดไม่รอด ลุ้นกันนะคะจะครบยกไหมนะคะคู่นี้ ไม่รอดค่ะ ก็เป็นเจ้าปานเทพนะคะชนะน็อกในยกที่3ค่ะ ประมาณนี้นะคะ สวัสดีค่ะ